ดูซิกลางวันจะมีไหมอ้าวมีเหมือนกันครับ เอาละ กลางวันก็มีครับไม่ใช่ไม่มี แต่เฮ้ย อะไรหนอมันทำให้ล้มได้เนี่ย เอ้ย เซ็งเลย แต่ก็ยังได้บ้างครับ ลูกปูน้อย ไปเจริญเติบโตมาก่อนเดี๋ยวจะได้กลายเป็นปูก้ามครับ ปูสแหม ปูเชื่องเหลือเกิน ในยับปูสแหม นี่ จับมือเปล่าครับ แต่กลับหัว กู้ซังมา3ใบนะครับ ก็ได้กุ้งขาวพอสมควรนะครับผมแล้วก็ได้ปูไข่น่าจะปูไข่ครับตูดเขาจะปูดๆอยู่นะครับสงสัยจะเป็นปูไข่ เนี่ยครับน่าจะแน่น <coughs> แล้วก็ได้ปูดำหนึ่ง สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับเอกกับช่อง Yin Yang story นะครับวุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่องนะครับ เนื่องจาก ผมได้ดัก กุ้งนะครับใช้ซังแบบนี้ดักกุ้งมา2คืนนะครับผม ก็ผลประกอบการค่อนข้างดีครับ เราดักเฉพาะตอนกลางคืนครับแล้วเราก็เก็บรอบตอนกลางวัน ตอนเช้าเราก็เก็บแต่ว่าวันนี้ครับลองไม่เก็บดูครับผมลองดักต่อดูเลย แล้วก็ดักตอนกลางวันเนี่ยครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนกลางวันเนี่ยเขาจะมีเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมมาดูพร้อมๆกัน เพราะส่วนใหญ่ ที่ได้มา2คืนเนี่ยดักแค่ตอนเฉพาะตอนคืนครับ วางตั้งแต่ตอนประมาณ5โมง แล้วก็กู้ หลายๆรอบครับในตอนช่วงกลางคืนถึงตอนเช้า รอบสุดท้ายแต่วันนี้ลองวางกลางวันเลยเดี๋ยวลองไปกู้ดูครับว่า จะได้หรือเปล่านะครับอยากรู้เหมือนกันว่ากลางวันนี้กุ้งเดินไหม ดูกันครับ นะครับ เตรียมยกครับ ดูซิกลางวันจะมีไหมอ้าวมีเหมือนกันครับ เอาละ กลางวันก็มีครับไม่ใช่ไม่มี แต่จะเป็นกุ้งขาวล้วนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยเป็นกุ้งขาวล้วนเลยนะครับ ไม่มีกุ้งนาเลยนะ แสดงว่าใช่เลยครับกุ้งนาจะเดินเฉพาะตอนกลางคืน แต่กุ้งขาวนี่เขาจะเดินทั้งกลางวันกลางคืนครับ มีปูด้วย1ตัว แล้วก็เทครับ ที่เห็นมีกุ้งดำ อยู่ 2-3 ตัวครับ เราต้องทำการปล่อยกุ้งดำก่อนนะครับ แต่มันมีปูด้วยนี่ดิ นี่ครับ กุ้งกุลาดำครับ ยังเล็กอยู่ ปล่อยให้ไปเจริญเติบโตก่อนครับ ไหวไหมเนี่ย อีกตัวหนึ่งไหวไหม ไหวนะครับ อ่ะไป มีตัวไหม ถือว่าภารกิจ เห็นได้ชัดว่ากลางวันก็เข้าครับ ทีนี้ผมก็วางได้ทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว นะครับจะวางให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าวางแบบนี้ โอ้ยเรืออย่ากระแทก เนี่ยครับ เราก็จะวางเขาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยกุ้งเวลาเขาเดินมาเขาจะเดินเข้ามาทางด้านนั้นครับ แล้วเขาก็จะเข้าลู่นี้ เข้าลู่ เขาจะอยู่ข้างในครับอันนี้ มันจะเป็นรูเปิดนะครับแล้วก็เอารอบเนี้ยปิดไว้ ไม่ให้กุ้งเวลานั้นเขา เจอกันเยอะๆแล้วเขาจะกระโดดหนีครับ ไปครับ เสร็จไปหนึ่งใบเดี๋ยวไปดูใบที่สองครับ ดูใบที่สองกับใบที่สามนะครับผม เลยครับ จบข่าวเลย อันที่สองดันล้มครับ เฮ้ย อะไรหนอมันทำให้ล้มได้เนี่ย เอ้ย เซ็งเลย แต่ก็ยังได้บ้างครับ อะไรมันมาทำให้ล้มได้วะเนี่ย ไปได้นิดเดียวเลย นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งใหม่ ล้มไปครับเดี๋ยวทำการตั้งใหม่ เดี๋ยว จัดการกุ้งกุลาดำก่อนเข้ามา2ตัว นี่ครับ กุ้งกุลาดำไซส์เล็ก เราก็จะทำการปล่อยเข้าไปครับ เขายังมีการไป เติบโตได้ครับมีลูกกุ้งแต่ลูกปูด้วยครับ นี่ก็ลูกปูทะเลนะครับ นี่ลูกปูทะเลตัวเล็ก แล้วก็ปล่อยเหมือนกัน นี่ครับธรรมชาตินะครับมันก็ดีแบบนี้ครับมันเข้ามาหมดเลย ทั้งกุ้งทั้งปู ทีนี้เราจะทำยังไงดี ไม่ให้มันล้ม ไม่ได้เตรียมไม้มาปัก โดนอะไรชนวะ เมื่อเช้าเราก็ตั้งไว้ดีแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ทีนี้เราขัดไว้ ให้ บังๆไว้หน่อย ใช่ เจอปูเล็กอีกตัวครับ นี่คือลูกปูครับ ลูกปูน้อย ไปเจริญเติบโตมาก่อนเดี๋ยวจะได้กลายเป็นปูก้ามครับ นี่ครับวันนี้เขาอาจตัวเท่านี้นะครับผม แต่อนาคตเขาอาจจะกลายเป็นปูก้ามได้ครับ นี่คือเจ้าปูน้อย ไป ตอนนี้ พระอาทิตย์ช่วงเย็นครับกำลังจะตกแล้ว เดี๋ยวไปดูใบที่3กันครับเราเหลือใบที่3ให้ลุ้นอีก1ใบ กับการดักตอนกลางวันนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะ โอ้ย ติดติดติดเอา แล้วก็ออกเอาติดโอ้ย ติดที่เรือ งานเข้าแล้วไง ไงวะเนี่ยโอ้ย จะเอาออกได้ เล็กๆเยอะครับอันนี้ เป็นกุ้งขาวล้วนๆนะฮะ ไม่มีกุ้งนา นะเห็นไหม ดูปูหินนี่ แอบกินกุ้งผมเนี่ย ปูหิน เฮ้ยปูใบปูใบอันนี้เขาเรียกปูใบไม่ใช่ปูหินครับ ลมแรงลมกำลังพัดเรือแล้ว เอากระโดดออก เอา เดี๋ยว แก้ไขจับกุ้งก่อน กุ้งที่โดดออกมา นี่ครับตัวใหญ่ใหญ่เลย ขาวไซส์ใหญ่เลยนี่ ที่เห็นกุ้งกุลาดำ ต้องเอาปล่อยก่อนนี่ครับอันนี้กุ้งกุลาดำที่เริ่มโตแล้ว เราก็ปล่อยไปก่อน ยังไม่ใช่ไซส์ที่ต้องการครับ กุลาดำไซส์ที่ต้องการคือต้องเป็น ไซส์ใหญ่จัมโบ้แล้วครับ ปัญหาแล้วปัญหาแล้ว โอ้ยเรือมาเสียบกับไม้ที่ปาก นะครับลมแรงครับ ทำการวางก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลมแรงโอ้ย เอา ต้อง วางโดยที่ ไม่ต้องลงน้ำครับ เพราะ วางรอบหนึ่งลงน้ำก็ไม่ไหวครับ เอ้ย เอาติดเอา วางด้วยความแม่นยำ เอาผิดข้างจะแม่นได้ไงเนี่ย <laughs> ปึ๊บ โอ้ยลมมันแรงครับ มันทำให้ เฟือกตกลงไปเลยอะ เฟือกก็คือลู่เนี่ยครับเขาเรียกว่าเฟือก ไม่เป็นไร แก้ไขไปก่อน นี่ปิดไว้ครับ ปิดไว้ไม่ให้กุ้งมันกระโดด เวลากุ้งมันเข้าเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันสะเทือนมันจะกระโดด โอ้ยลมแรงมาก เอาเรือออกจากตรงนี้ก่อน ก็ นี่ครับ3 ใบอ๋อมันย้อนแสง มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ3 ใบ ก็ได้กุ้งพอสมควรอยู่ครับ กับการวางกลางวันเลยนะครับผม ก็วางแล้ว ก็ วางตั้งแต่เช้าประมาณ7 โมงครับที่เรามาเก็บกู้ครับ แล้วเราก็เลยวางต่อเลย ลองดูครับว่ากลางวันมันจะเข้าหรือเปล่า นี่คือการลองครับแต่ก็ เข้าพอสมควรกันอยู่ครับ เดี๋ยวคืนนี้จะพามาดูตอนเก็บตอนกลางคืนรอบหนึ่งครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วครับ พระอาทิตย์สวยเลย สวยงามเลยครับ นี่ครับ ไม่ทันแล้ว ดวงอาทิตย์ตก รับชาย คันนาไปแล้วครับผมจะมองไม่เห็นแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูคืนนี้ครับ คืนนี้เดี๋ยวลอง เก็บกู้ให้ดูตอนภาคกลางคืนอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับไปแล้วพระอาทิตย์ตกแล้ว มาครับมาเก็บกู้ซั้งดักกุ้งนะครับผม ในรอบค่ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครับ ดูซิว่าจะได้ เยอะหรือเปล่าครับกับรอบค่ำ โอ้โห ไม่เยอะแล้วครับ คืนนี้ดักเป็นคืนที่3แล้วครับ รู้สึกว่ามันจะเริ่มยุบยุบไปแล้วนะฮะ แต่ไม่แน่ครับ มัน บางคืนมันเอ้ามีปูม้าด้วย โอ้ยปูม้ากัดกุ้งขาดเลยครับ โอ้โห กุ้งโดนปูม้าเล่นครับ โดนกัดขาดไปหลายตัวเลย เดี๋ยวนะ สำเร็จครับวางเสร็จเรียบร้อย วางเสร็จแล้วเดี๋ยวดูปูม้ากัน ดูกุ้งที่ได้กันดูปูม้ากัน นี่ครับ กุ้งที่ได้ กุ้งที่ได้ก็ ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ได้ปูม้าตัวใหญ่อยู่ตัวนึง นี่ครับปูม้าตัวใหญ่ มันกัดเอา จับอีกทีสิ นี่ครับ ปูม้าตัวใหญ่ ใหญ่เลยเนี่ย ครับเดี๋ยวไปดู ใบที่2ต่อ ใบแรกก็ได้ไม่เยอะครับ ดูใบที่2ครับกับรอบค่ำครับรอบแรก2 ทุ่ม อันนี้เป็นใบที่2ครับ ใบที่2ที่เมื่อตอนเย็นเขาล้มนะครับผม เรามาแก้ตัวใหม่ ตอนเย็นเขาล้มตอนนี้ไม่ล้มละ แต่จะได้เยอะหรือเปล่าต้องดูอีกเรื่องหนึ่ง เอ้า ใบนี้ได้ค่อนข้างตัวใหญ่ครับ แถมมีปูไข่ติดมาอีกตัวเลยครับ เริ่มมีปูเข้าแล้ว จริงๆเป็นอันตรายมากนะการที่มีปูเข้าเนี่ย เอ้า2ตัวด้วย นี่ตัวหนึ่ง เอาแล้วไง มันจะกัดกันไหมเนี่ย ควรจะหาใบไม้ก่อนครับ ใบไม้ใบไม้ใบไม้อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปหาใบไม้ก่อนครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม มาถึงใบที่3นะครับ แต่ใบที่3นี่ดูวังเวงจัง ดูน้อยอ่ะ อึ๊บ อ๋อ ก็พอประมาณครับพอๆกัน มันดักมาคืนนี้เป็น คืนที่3แล้วด้วยครับมันก็เลย เริ่มลดละ เพราะมันได้มาหลายคืนแล้วครับ โอเค น้อยก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ ของธรรมชาติ มีบ้างมี มากบ้างน้อยบ้าง เพราะมันก็ อาจจะหมดไปยุบไปครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่เจริญเติบโตใหม่ เพราะว่า ในน้ำนี่ยังมีกุ้งเล็กๆเยอะเลยครับเอาละแต่ตอนนี้ทับอีกแล้ว ทับเหมือนเดิมเลย และอีกอย่างเฝือกมันจมน้ำ <laughs> เราไม่ได้ลงไปแก้ในน้ำใหม่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง กลางคืนไม่ชอบลงน้ำเท่าไหร่ เดี๋ยว วางก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านนะครับว่าได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆมีปูดำ2ตัวครับ แล้วก็ปูม้า1ตัวแล้วก็กุ้งพอสมควรครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับปูสะแหม ผู้เชื่องเหลือเกิน ในยามกลางคืน นิ่งเหลือเกินนะ นี่ครับจับปูสะแหม นี่ จับมือเปล่าครับ แต่กลับหัว จับมือเปล่าครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือ แต่กลับหัวนะครับ <laughs> ปูแสมผู้ซึ่งจะเชื่องมากนะครับ เวลากลางคืน ถ้าเป็นกลางวันนี่มันจะไม่เชื่องแบบนี้ครับ นี่กลางคืนก็จะนิ่งเลย ก็ทำให้เราจับได้ แต่เราก็จะปล่อยไปครับ เพราะว่าคืนนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะจับปู เรามา ไปเอากุ้งมา ไปเจริญเติบโต นี่ครับผมกับการไปเก็บกู้ซังมา3ใบนะครับ ก็ได้กุ้งขาวพอสมควรนะครับผม แล้วก็ได้ปูไข่ น่าจะปูไข่นะครับ ตูดเขาจะปูดๆอยู่นะครับ สงสัยจะเป็นปูไข่ เนี่ยครับ น่าจะแน่น <coughs> แล้วก็ได้ปูดำ1ตัวครับ ได้ปูม้าอีก1ตัว เดี๋ยวก็ทำการเลือกครับ แล้วก็รวบรวมกับที่ได้มาเมื่อตอนเย็นนะครับผม ก็ แบตเริ่มเหลือน้อยครับ ก็จะสรุปคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยครับผม ก็จากการที่สังเกตนะครับ ดักมา3คืนแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่จะได้ตอนกลางคืนครับ เพราะตอนกลางวันที่เอาไว้เมื่อเช้านี้ จนถึงตอนเย็นไปกู้ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ได้เท่านี้ ก็ถือว่าไม่เยอะ ถ้าเทียบกับ ฟอร์มตอนกลางคืนนะครับ กลางคืน จะค่อนข้างดีกว่า ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Yin yang story ด้วยนะครับ วุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่องครับ ก็เป็นการทำงานกับประมงน้ำเค็มครับ หากินแบบวิถีชาวเล หากินแบบบ้านๆครับ ก็สรรหาวิธี การ ทำงานครับ เพราะว่าช่วงนี้ทะเลมันตัน เราก็ต้องหารูปแบบใหม่ๆ เพื่อเก็บเอากุ้งผลผลิตขึ้นนะครับ เพราะกุ้งนี่ถ้าเขาโตมากแล้ว กุ้งขาวกุ้งนานี่ถ้าเขาโตมากแล้ว แล้วไม่ได้ขึ้นนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำในนาเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันจืดมาก มันจะทำให้กุ้งเป็นโรคครับ แล้วเขาก็จะตาย เราเก็บได้ก่อน เราก็จะมีผลผลิตนะครับ ก็ ไปนะครับ ไปแค่นี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ